อย่างเนาะพี่น้องเลยเอา ขอกลับสวัสดี FC ทุกท่าน พี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ๊เอี้ยงชาแนลครับพี่น้อง FC วันนี้เรามาตาม แม่ชีครับพี่น้อง FC เนาะ หลังจากรูปแบบแนวทางของแม่ชีงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC 853 เข้าที่ 85 ครับพี่น้อง FC เนาะ รูปแบบแนวทางชุดต่องวดครับพี่น้อง รูปแบบแนวทางชุดต่องวดของแม่ชีเพิ่น กำลังกลับมาจีดจาดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางงวดที่ผ่านมา วงกลมให้853ตัดเหรียญเด้อแล้ววะ หาถูกหาหมานจันแล้ววะหลังกูหลังคนกะ โอ้เอาบ่ท่านเอียดว่าซั่น นะบ่เป็นหยังครับพี่น้อง FC งวดนี้ตามต่อรูปแบบแนวทางของแม่ชีจำปี ก็เรื่อง สิกลับมาฮือฮาอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง FC เพิ่นย้ายบ่องย้ายบ่อนพี่น้อง ย้ายมาอยู่ภูมิใหม่ ภูมิ อยู่ใกล้น้ำเรื่อแล้วครับพี่น้อง FC เพิ่น อยู่วนเวียนอยู่น้ำไกลๆน้ำน้ำเลยครับพี่น้อง FC ใกล้น้ำเหมือนเดิม นี่พี่น้อง FC มาอยู่ที่แล้วครับพี่น้องเนาะ รูปแบบแนวทางวันนี้เสียออกมาตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบอ เอากับไปลุ้นกัน รูปแบบแนวทางของแม่ชีจำปีครับ
แต่ว่าเป็นที่ของอาจารย์แต่เราต้องสร้าง
อ่ะ
สันติธรรมขึ้นมา
อ๋อ
เป็นญาติธรรมขึ้นมา
อ๋อ
บางทีก็ รู้เกรียงไกลเหมือนกันว่าญาติธรรมสีของเยอะเนาะ
อืมแม่น
ว่างวดที่แล้วมันยังว่าอะไรเข้าพรรษามันเยอะเนาะ
แม่นครับขอภาษา
ถ้าลองออกพรรษาเนี่ยมีแค่หางเดียว
โอ้
โอ้
มันที่ไปให้ทางโน้นนะแค่หางเดียวนะก็ได้กันเยอะนะทางด่านสยู
ครับ โอ
ครับ
้
บ้านด่านสยูเนี่ยถูกกันเยอะมากเลย
ครับผมอืม
โอ
มั้นถูกปีนั้นนะถูกทั้งปีเลย
อ่ะ
ของกินของใช้เนี่ยก็ขนมาปลาแดกปลาลาเรียนแล้ว
อ่า
อืม
ขนมากัน
โอ้
อ่า
เหมือนขนมาอยู่ตาจิงยศนั่นแหละ
ครับ
อื
อืม
ม
ทีนี้เขาก็พอเห็นเงินแล้วก็ตาโตเนาะ
อ่
เออ
<laughs> คนเราไม่ปล่อยไม่วาง
า อ่า
ครับผมอืม
เอาไปไม่ได้
ไปไม่ได้
เอาแต่บุญกุศลเป็นคุณทุนไป
อ่า
คนเรานะ
ผม
เอา
เดี๋ยวก็
งวดที่แล้ว
ครับ
แปด
งวดที่แล้ว853
ครับผมตัวเน้นตัวเน้นด้วย
หางเดียว วงกลม
ที่เขียนไว้อยู่
ครับผมตัวเน้น
เอาตัวเน้นเอาตัววงเลย
อ่า
853เห็นไหมเนี่ยเขียนไว้อยู่
ครับผม
แม่น
ผมครับ
ครับผม
ครับแม่น
53ได้อพี่น้องงวดที่ผ่านมา
เนี่ย 853แต่งวดนี้
เข้าสองตัวล่างครับผม
งวดก่อนนะ853นะ
ครับ
ครับผม
ครับผม
แต่งวดนี้เดี๋ยวมันเป็นวันพุธเนาะ
ครับ
อ่า
เป็นวันพุธงวดนี้ถามซีถามมาก่อนเดี๋ยวค่อยเรื่องหวยไปพูดกัน
อืม
ครับผมอืม
คือว่าได้ยินว่าแม่ว่าสิเฮ็ดกุดใหม่ติ
จะทำกุฏให้พระด้วยมีแต่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะให้เข้ามาอยู่เดี๋ยวซีจะลงนามซีเองว่าจำปี
อืม
อ๋อ
มณีโชคจะทำสถานที่นี้เป็นปฏิบัติธรรมของชี
อ่า ครับผม
อืม
ลงชื่อชีเอง จำปีมณีโชคจำปีมณีกัน
อืม
อืม
จะเป็นตำหนักของแม่ชีจำปีนะคะ
อืม
ครับผม
ยัง นี่นะผู้ใหญ่บ้านก็จะบอกขอให้ปู่หอยมาก่อน
อืม
อ่ะ
ปู่หอยมานี่ปู่หอยว่าจะจัดการให้แม่ชีจำปีเป็นคนก็ไม่เป็นไรไหมเพราะว่าเราก็นำคนมาทำสร้างบุญสร้างกุศลเนาะ
ครับผม
ครับ
เราไม่เอาไปไหน
อืม
เอาไปคือว่าหนึ่งหาบาปกับบุญ
อื
เนาะ
อันนี้งวด
ม
หาบาปกับบุญไปแค่นั้นเองคนเราน่ะ
ที่ผ่านมาด้วยครับ FC ครับผม
ครับ
ไม่มีอะไรหรอก
ของคุณแม่เข้า 5885เนาะครับนะ
<laughs> เรา
FC ครับผม
อันนี้เดี๋ยวงวดนี้นะเดี๋ยวก็พูดเรื่องหวยเนาะ
ครับผมครับ
แต่งวดที่แล้วได้583นะแล้วก็
ครับ
085นะ
ครับ
ครับ
งวดที่แล้วน่ะ
ผม อืมครับ
ซีก็เขียนใส่อยู่เยอะอยู่
ครับผม
เพราะว่ามันเยอะเพราะอะไรเราปฏิบัติเนี่ยมันจะวิ่งมาวิ่งมาตัวแดงตัวเขียวมั่งวิ่งมาวิ่งมาเรานั่งสมาธิเนาะ
อืม อื ม ครับ
ครับ
ถ้าออกพรรษาแล้วเราก็ไม่ค่อยนั่งเยอะเรานั่ง
ผม
อืม
น้อยๆมันก็มาน้อย
อ
ครับ
ครับ
ื
มาน้อยนะคะ
ม
อืม
อืม
ก็ไม่ว่ากันเนาะ
ครับผม
ของวันนี้ไม่ว่ากันเพราะว่าเราช่วยเหลือกันอยู่แล้ว มิกชีใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อ๋อเหรอเดี๋ยวช่วยชีบ้างนะ
ครับผม
เดี๋ยวออกพรรษาเนี่ยเราจะให้
อืม
ตลอดหรอก
ครับ
เดี๋ยวชีจะ
ครับผม
ทำให้มันเนียบเนียนทำให้มันสะอาดสะอ้านเนาะของ
อืม
ครับ
พ่อหลวงเราเนาะ
ครับ
ครับ
ดินแผ่นดินของพ่อหลวงเรา
อืม
อืม
ชาวบ้านเขาก็จะพร้อมอยู่อบตชาวบ้านอะไรผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
อื ม
ชีก็จะบอกให้เรียบร้อยบอกปู่หอยก่อน
อืม
แล้วชีจะสร้างตำหนักของแม่ชีจำปี
อืม
มณีกันมณีโชค
อืม
แล้วก็เป็น
โอ้
ปฏิบัติธรรมเลยอ่ะ
อืม
ใครอยากมาญาติธรรมก็มาชีจะบอกครูบาอาจารย์ทุกพระองค์นะคะมาช่วยกันตรงนี้นะที่ทำแพทำมันทำทางลงไปเนาะถ้ามีเงินเนาะ
อืม อืม
ครับ
ครับ
แล้วก็ทำขึ้นแบบเป็น สวยๆเลยเป็นนาคาสวยๆเลย
อื
นะคะ
อืม
ม
ทำขึ้นเป็น เลื้อยตามไม้สวยๆเลยนะคะทำสวยๆเลยมีทองมีพญานาคสีทอง
อืมครับ โอ
มีพญานาค้สีเขียวเขาจะอยู่ด้วยกันนะคะ
ครับ
เป็นนาคาที่พอดีนะคะ
อืม
ที่จะดูใน
แสดงว่า
ดวงนิมิตของจีนะ
แสดงว่าชุดนี้เป็นชุดสั่งกุด
อ่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวออกพรรษาก่อนก็พูดกันเนาะเรื่องกุฏ
ครับผมอืม
อืม
เนาะเราอยู่อย่างนี้เราก็ภูมิใจอยู่เราปฏิบัติอะ
ครับ
ครับ
อืม
เราปฏิบัติเปิดไฟสว่างแล้วก็อ่านหนังสือกี้นี่ก็อ่านกุจลาธรรมะ
ครับ อืม
ให้วิญญาณเข้าไป
อืม
ครับ
นะคะกุจลาธรรมาไปนะคะที่นี่ก็อ่านหลายอย่างบารมี30 สั้นแล้วก็ จักรพรรดิ
อืมครับผม
สุคุโตนะคะเรามาช่วยตรงนี้มันกำลังจะดีขึ้นหมดเลยนะซีรู้นะ
อืม
กำลังสิดี
ประเทศจีนก็กำลังจะดีขึ้น
อืม
เพราะว่า ชีรู้อยู่สนับสนุนทุกอย่างแต่ว่าให้ปองดองกันนะคะให้ยุติถ้าเรื่องที่ไม่ดีก็เราก็ปองดองกันจับ
อืม อืม
อืม
มือเอาคุยกันอย่าเอากิเลสกันหาและราคามันไม่ดีเนาะ
อืม
ครับผมอืม
เรามาปองดองกันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะนี่แหละ
อืม
เป็นเรื่องที่ดี
เอ้า
อ่ะ
ของเรามากเลย
อืม
เคลียร์หมดประเทศไทยเลยนะ
ไม่หยังเสียงหมาหอนมาหยังบัดนี้
ชุด
โอ้
อืม
โอ้
ชุดตองวัดครับพี่น้อง
อืม
FC เขาชุดตองวัด
ต่องวดอ่า
อันนี้วันพุธวันที่1
อืม
ตุลา
ตุลาใช่ไหมคะ
ครับผม
ครับผม
68เนาะ
ครับ
ครับ
หวยนี้จะให้เอาไปอ่ะ
สามตัว
อืม
954นะ
9
954
5
นะคะ
4
954แล้วก็896นะคะ
8 9 6
675
6 7 5
192
1 9 2
821อย่าว่ากันเยอะนะเพราะว่ามันเข้าพรรษาให้มันออกซะก่อน
ครับผม
ที่นี่2ตัวนะจะเอาจะแม่ก็เดี๋ยวจะบอกให้
มีสองตัว
ครับผม
บอก3 ตัวก่อน
ไม่เป็นไรครับ สอง
401 124
ครับ ครับ
589
ครับ
692
ครับ
480
อืม
45 41 44 01 98 96
อืม
สองตัวมีตัวไหนกับแม่ภาษาศาสตร์นะครับ
ชาชาเหรอเป็นชาชาเหรอแบบซี่ซับซ่าเหรอ
สองตัวมี สองตัว สองตัวตัวไหนนะครับ
ด่วน <laughs> ด่วนที่สุดคือ8 4 4 4
ตัวไหนก็ครับ
5 4 4
ห้า
แล้วก็ 954นะคะ
สองตัว
เด่นๆนะคะ
8 4
จ้ะ
8
4เมื่อคืนนี้เขาก็บอกเหมือนกันนะกำลังนั่งทำอย่างนี้เขาบอก
บอกขึ้นนะ ครับผม อืม
4816มาบอกจริงหรือเปล่า
4816
จ้ะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเขามาบอก
โอ
จดไว้ก่อน้ว่าเงี้ย
จดไว้ก่อนเลย
จดไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะหลงลืมแล้ว
แล้วก็ 4 4
อ่า
ทีนี้
บ่แม่มี4 4บ่
44ก็มีนะ45ก็มี41ก็มีนะคะ
อืม
แล้วก็98ก็มี96ก็มีนะคะ
เอา 44
692ก็มี408ก็มี แล้วก็821ก็มีแล้วก็คัดเอาสิ
อืม
ว่ามันวันพุธนี่มันมี6ตัว9 5 4แล้วก็1 2 8
8 9บ่ สองตัวสองตัวแม่สองตัวนี่ตัวไหนครับ
อะไร เน้น2ตัว95
95บ่แม่
จ้า เน้น2ตัว95นะคะ
สามตัวเนี่ยตัวไหนครับแม่
เน้น เดี๋ยวกัน896
896บ่ครับ
แล้วก็954เน้นนะคะ แล้วก็675
พี่น้อง FC
192เน้นเลยนะ มัน 4หางนะงวดก่อนก็ให้4หางตัวอะไรมั่งก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่สี่คนรู้
อืม ครับ เอาง่ายๆว่า ชุดสองตัวนี่เน้น95หางเดียว
12ตัวนี่นะเหมือนที่บอกนั่นแหละตัวครั้งแรกเนี่ยนะ
บ่ แม่ครับ ครับครับ
เหมือนตัวก่อนในครั้งแรก853ไหมนะ แล้วก็เน้นตัวที่แรกนะ
อืม
เอานวลเน้นเนี่ยมัน954เน้นไปเลย
954
เน้นไปเลย
แล้วก็ 8896
แล้วก็675เนี่ย นี่มันออกวันพุธนะ
อืม ครับ
อ
มันออกวันพุธเนี่ยเรามา
ืม
445ไปเลยเน้น
อืม
เน้นไปเลย
อืม
ด่วนที่รองเข้ามาอีกนะคะ
อืม
ถ้าเรา
95 96
ตัวเราจะเด่นเนี่ย954
อืม
182นะคะ
อ่า
แล้วเราจะตัวเอาตัวรองวันมันอีกเนาะวันพุธเนาะ
อืม
บอกเลยบ่แม่
เขามาบอกในหูซีเลยซีนอนอย่างเงี้ยซีนอนสวดมนต์แล้วซีก็นอนอย่างเงี้ยพุทโธพุทโธไปแล้วเงียบไปนิดหน่อยมันบอกว่า4816
อืม 48กับ16
จ้ะจริงเหรอซีบอกว่านี่จริงเหรอ
ไอ้หยา
มันจะจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าจริงเขาบอกว่าเงี้ย
อื
จริง
ถ้าจริงแล้วจะได้สร้างความดีสมส่วนก็ต่อไปนะ
ม อื
ซีบอกว่าเงี้ย
โอ้ 4816ได้พี่น้องเด้อ
ม นี่คือรูปแบบแนวทางของแม่ชีครับพี่น้อง FC จากหลายหางในจะน้อยครับพี่น้อง FC แต่ว่าหลายหางบ่แพ้แต่ว่าเพิ่นมีตัวเน้นให้ครับพี่น้อง FC เนาะ ชุด 3 ตัวจะเน้นอยู่ที่5954 และ 896 2 ตัวหางเดียวครับพี่น้อง FC เน้นให้ก็คือ95อันนี้คือรูปแบบแนวทางของแม่ชีจำปีชุดต่องวด วันที่1ตุลา2568ครับพี่น้อง FC เนาะรูปแบบแนวทางผู้ใดบ่มัก95ก็เป็น96แล้วว่า แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยมีคนมาห้องบอกพี่น้อง FC ก็คือ84และ16ชุด2ตัวจะมีอยู่6ชุดเด้อพี่น้องเด้อ ชุด3ตัวจะมีอยู่4ชุดแต่เน้นอยู่2ชุด เดี๋ยวสิเน้นอยู่954 896แล้วก็มาเน้น95ครับพี่น้อง FC มักตัวใดลองไปพิจารณาเบิ่งครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางของแม่ชี ชุดสร้างกุฏิครับพี่น้อง FC เนาะ เพิ่นสิออกพรรษาแล้วเพิ่นสิเฮ็ดกุฏิว่าซั่นอ่ะหาโชคหาหมานพี่น้อง FC ผู้ใดสิร่วมบุญนำกัน เดี๋ยวแอดลงเบอร์โทรให้ครับพี่น้อง FC เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องครับ